รองศาสตราจารย์ยุทธพร มองว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับการเมืองสองระดับ คือการเมืองระหว่างประเทศ และการเมืองภายใน ในระดับระหว่างประเทศ นี่เป็นครั้งที่ 7 แล้วที่ทหารไทยเหยียบกับระเบิด ทั้งที่เรื่องการเก็บกู้ระเบิดเป็น1 ใน 4 เงื่อนไขหลักเบื้องต้นก่อนการลงนามปฏิญญาด้วยซ้ำ การกระทำนี้ยังถือเป็นการละเมิดอนุสัญญาออตตาวา ส่วนการเมืองภายใน คือประเด็นที่ว่ามีใครสั่งหยุดยิงหรือไม่ แม้อดีตแม่ทัพจะชี้แจงแล้วว่าไม่มีการสั่ง เป็นแค่การหารือ แต่คนในสังคมก็เชื่อไปแล้วว่าอาจมีการสั่ง ทำให้กลายเป็นการเมืองในกองทัพ รองศาสตราจารย์ยุทธพร ย้ำว่าต้องเคลียร์ประเด็นนี้ให้ชัด และต้องแยกการแก้ปัญหาระหว่างประเทศกับการเมืองภายในออกจากกัน มิฉะนั้นเรื่องจะบานปลาย และอาจนำไปสู่ความรุนแรงสูญเสียอีกสำหรับการแก้ปัญหาความสัมพันธ์ไทยกัมพูชา รองศาสตราจารย์ ยุทธพรเห็นว่ามติของสมช ที่ให้กดปุ่มหยุดทุกอย่าง ถือว่ามาถูกทางแล้ว การระงับนี้ไม่ใช่การยกเลิก แต่เป็นการระงับไว้ก่อนเพื่อประเมินสถานการณ์และท่าทีของกัมพูชา โดยต้องหยุดทั้งการถอนกำลัง การคืนเชลยศึก และการเปิดปิดด่าน ขณะเดียวกัน ไทยต้องใช้มาตรการ เตรียมพร้อมเชิงรุกหรือตั้งรับเชิงรุก รองศาสตราจารย์ยุทธพร วิเคราะห์ว่า เป้าหมายของกัมพูชาอาจคือการสร้างความรุนแรงหรือสงคราม เพื่อดึงไทยไปสู่ศาลโลก เราต้องไม่ตกหลุมพรางนี้ แต่ก็ต้องไม่ตั้งรับจนเสียเปรียบ มาตรการเชิงรุกที่รองศาสตราจารย์ ยุทธพรเสนอคือ 1. ด้านการทหารต้องเตรียมกำลังให้พร้อม และประกาศแผนกดดันเชิงรุกให้ชัดเจนว่าหากเกิดเหตุการณ์ขึ้นอีก ไทยจะโจมตีหน่วยไหนอย่างไร 2. ด้านการทูตต้องประท้วงการละเมิดสัญญาต่างๆ และใช้มาตรการกดดันทางเศรษฐกิจ เช่น เรื่องแรงงานกัมพูชาในไทย หรือการปิดด่าน 3. ด้านพลเรือน ประชาชนในพื้นที่ต้องได้รับข้อมูล มีแผนอพยพ และซักซ้อมเตรียมพร้อมรับเหตุฉุกเฉิน ดร.ปริญญา ได้ขยายความเพิ่มเติมเกี่ยวกับเนื้อหาในแถลงการร่วม ว่า ข้อตกลงมี 8 ข้อ แต่ข้อที่สำคัญคือข้อ 4 ซึ่งมี 5 ข้อย่อย ได้แก่ การเอาอาวุธหนักออกจากพื้นที่ การยกเลิกใช้ fake news การดำเนินมาตรการสร้างความเชื่อมั่น การเก็บกู้ทุ่นระเบิด และการใช้การเจรจาในพื้นที่ อาจารย์ปริญญา ชี้ว่าประเด็นเรื่องสแกมเมอร์ไม่ได้อยู่ใน Joint Declaration นี้เลย เป็นเรื่องที่เจรจากันสองฝ่ายแยกต่างหาก ดังนั้นการระงับ Joint Declaration จึงน่าจะหมายถึงการหยุดปฏิบัติตามข้อ 4.1 คือการถอนอาวุธหนัก ซึ่งเดิมมี 3 เฟสและเพิ่งเริ่มเฟสแรก การระงับนี้จึงเท่ากับเป็นการเตรียมพร้อมหากมีเหตุต้องปะทะกันอีก ส่วนข้อย่อยอื่น อาจารย์ปริญญาตั้งคำถามว่า การระงับจะส่งผลอย่างไร เช่น เรื่อง fake news ฝ่ายไทยไม่ได้ปล่อยอยู่แล้ว การระงับจะแปลว่ายอมให้กัมพูชาปล่อยไปหรือไม่ หรือเรื่องเก็บกู้ทุ่นระเบิด ฝ่ายไทยไม่ได้เป็นคนวาง การระงับจะแปลว่ากัมพูชาไม่ต้องเก็บกู้หรือไม่ อาจารย์ปริญญามองว่า การประกาศระงับ Joint Declaration เป็นท่าที การประท้วงที่รุนแรงและชัดเจน แต่ต้องระวังว่าเนื้อหาข้างในหลายข้อเป็นประโยชน์กับฝ่ายไทย ส่วนการระงับการปล่อยตัวเชลยศึก 18 คน อาจารย์ปริญญาตั้งข้อสังเกตว่า ในเอกสาร Joint Declaration ข้อ 5 ระบุว่าไทยจะดำเนินการปล่อยเชลยศึกโดยพลัน เพื่อเป็นการแสดงเจตจำนง ซึ่งในทางตัวอักษรอาจไม่ได้ผูกพันว่าต้องทำ 5 ข้อย่อยในข้อ 4 ให้สำเร็จก่อน จึงไม่แน่ใจว่าการระงับนี้จะเป็นการกดดันผู้นำกัมพูชาได้จริงหรือไม่ ประเด็นสำคัญที่สุดที่อาจารย์ปริญญาเน้นย้ำ คือ ข้อ 3 ของ Joint Declaration ที่ระบุถึงการตั้ง คณะผู้สังเกตการณ์อาเซียน ซึ่งเป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์มากสำหรับไทย เพราะ AOT จะเป็นกลไกกลางในการพิสูจน์ทราบกัมพูชาเป็นฝ่ายรุกล้ำ
ว่า
วางระเบิด หรือลวดหนามในดินแดนไทยจริง และที่สำคัญคือ พิสูจน์ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นหลังวันที่ 26 ตุลาคม ดังนั้น อาจารย์ปริญญาจึงสรุปว่า แม้การระงับจะเป็นท่าทีการประท้วง แต่ต้องแยกแยะว่าข้อตกลงส่วนไหนยังเป็นประโยชน์ต่อไทย เช่น กลไก AOT ควรต้องให้เข้ามาตรวจสอบพื้นที่โดยเร็ว หรือการยุติเฟกนิวส์ก็ควรต้องดำเนินการต่อ ต่อมาในรายการ นายสิริพงษ์ อังคสกุลเกียรติ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ได้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ ชี้แจงเพิ่มเติมว่า นอกเหนือจากท่าทีของฝ่ายความมั่นคงและกระทรวงการต่างประเทศที่แถลงไปเมื่อเช้าแล้ว นายกรัฐมนตรีได้มีข้อสั่งการในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีด้วย โดยสั่งการให้กระทรวงกลาโหมสามารถดำเนินมาตรการทางทหารได้เต็มที่ ซึ่งรัฐบาลพร้อมสนับสนุนอย่างเต็มที่ สุดท้ายพลตรีวินไทย ยืนยันว่าชาวบ้านในพื้นที่เข้าใจสถานการณ์และให้ความร่วมมือดี และประเทศไทยมีความพร้อมในทุกด้าน ไม่ใช่แค่ทหาร แต่รวมถึงฝ่ายปกครองและส่วนหลังทั้งหมด ในช่วงท้าย คุณหมวย ได้ถามถึงประเด็นสำคัญว่าเรื่องนี้จะจบหรือไม่ ดร.ปณิธาน ตอบว่าไม่จบ และอธิบายว่าปัญหาชายแดนจะไม่จบ ตราบใดที่ยังไม่สามารถตัดท่อน้ำเลี้ยงของกลุ่มสแกมเมอร์ได้ เพราะเงินส่วนหนึ่งจากกลุ่มเหล่านี้ถูกนำไปใช้ในการสู้รบกับไทย เขาสังเกตว่าการปราบปรามสแกมเมอร์ดูจะลดระดับความร้อนแรงลง หลังจากการประชุมอาเซียนและเอเปก จากที่เคยคึกคักก็หายคึกคักไป ดร.ปณิธาน ย้ำว่าเขาพูดเรื่องนี้จนเหนื่อยแล้วว่าต้องปราบปรามที่ต้นตอในเมืองไทยก่อน ดร.ปณิธาน ยังชี้ว่ากัมพูชามีเป้าหมายหลายระดับ ระยะยาวคือต้องการดินแดน โดยใช้เงินจากสแกมเมอร์ ระยะกลางคือต้องการสร้างพันธมิตรใหม่ เช่น สหรัฐอเมริกาเพื่อกดดันไทย และระยะสั้นคือผลประโยชน์เรื่องด่านชายแดน ด้วยหลายปัจจัยนี้ทำให้เรื่องนี้ยังไม่จบ เขายังเสนอว่า ไทยต้องกลับมาตั้งหลักใหม่ และหากกัมพูชาจับสัญญาณได้ว่าเราไม่พร้อม เช่น นายกรัฐมนตรีไม่อยู่ หรือผู้บัญชาการรบไม่อยู่ เรื่องก็จะไม่จบ รองศาสตราจารย์ดร.ปณิธาน เสนอว่า นายกรัฐมนตรีหรือผู้รักษาการแทน ควรเปิดห้องปฏิบัติการสงคราม ที่สภาความมั่นคงแห่งชาติ ตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อติดตามสถานการณ์และสั่งการได้ทันที แม้ผู้รักษาการแทนอาจไม่เคยบัญชาการรบ แต่ระบบนี้มีอยู่แล้ว หากเปิดใช้กลไกนี้อย่างจริงจังเป็นครั้งแรก กัมพูชาก็จะรู้ว่าไทยเอาจริงและเด็ดขาด ซึ่งอาจทำให้พวกเขายอมถอย ทางด้านพลเอกนิพัฒน์ทองเล็ก เมื่อถูกถามในประเด็นเดียวกัน ได้กล่าวว่า คำว่าอยากให้จบนั้นต้องเข้าใจหัวอกของชาวบ้านชายแดน ท่านเล่าย้อนอดีตว่าเคยรับราชการในพื้นที่อรัญประเทศ และเคยมีเหตุการณ์ที่เขมรแดงเข้ามาสังหารคนไทย 30 ศพที่บ้านน้อยป่าไร่ ดังนั้นคำว่าอยากให้จบของชาวบ้านจึงเหมือนการร้องขอชีวิต เพราะพวกเขารู้สึกไม่ปลอดภัยและถูกกระทำมาตลอด พลเอก นิพัฒน์เห็นด้วยกับรองศาสตราจารย์ ดร.ปณิธาน ว่าเหตุยิงที่หนองหญ้าแก้วคือการหันเหความสนใจ และเมื่อถามว่าจะจบอย่างไร ท่านตอบว่าเราไม่มีทางเลือกแล้ว เราให้โอกาสและให้เกียรติแล้ว แต่เขายังคงละเมิดด้วยการวางระเบิด ซึ่งถือเป็นการพยายามฆ่าดังนั้น เราจำเป็นต้องใช้มาตรการที่เราไม่อยากใช้พลเอก นิพัฒน์ได้ทิ้งท้ายด้วยคำกล่าวของคลาวิทว่าสงครามคือส่วนต่อของงานการทูตที่ล้มเหลว ท่านทูตรัฐชลีจันทร์เสริมว่าเรายังใช้การทูตควบคู่กันไป ดร.หมวย อริสรา ถามว่าจุดไหนคือจุดที่บอกว่าการทูตล้มเหลว รองศาสตราจารย์ดร.ปณิธาน ตอบว่าตราบใดที่ยังมีการประชุมหรือพูดคุยกันอยู่ ก็ยังไม่ถือว่าล้มเหลว การทูตยังดำเนินอยู่แม้จะเป็นเพียงบางช่องทางเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นช่องทางทหาร หรือการเมืองระดับเล็กๆ ซึ่งต้องระวังไม่ให้ช่องทางเหล่านี้ปิดตัวลง ดร.หมวย ได้ถามถึงประเด็นปราสาทตาควาย ว่าสถานการณ์นี้ถือเป็นโอกาสที่ไทยจะเอาคืน หรือไม่พลเอกนิพัฒน์ยืนยันหนักแน่นว่าที่ไหนมีทุ่นระเบิด และอยู่ในเขตเรา เราจะเข้าไปเก็บ โดยมีเงื่อนไขคือ 1. ต้องอยู่ในอาณาเขตไทย 2. มีทุ่นระเบิดที่เป็นอันตราย และ 3. เรามีความพร้อมทั้งเครื่องมือและแผนเผชิญเหตุ ซึ่งปราสาทตาควายก็อาจอยู่ใน1 ใน 13 พื้นที่ที่โฆษกกองทัพบกเคยกล่าวถึงพลเอกนิพัฒน์กล่าวว่าอดีตแม่ทัพภาคที่2ก็เคยบอกว่าจะเอาคืน เพราะฉะนั้นนี่คือโอกาสที่จะจัดการให้ถูกต้องเสียที ไม่ทำตอนนี้จะทำตอนไหน รองศาสตราจารย์ดร.ปณิธาน ซึ่งนั่งอยู่ทางซ้ายสุดของจอภาพ ได้เสริมในประเด็นนี้ว่า คนไทยทั้งหมดก็เชื่อว่าปราสาทตาควายเป็นของเรา แต่สำหรับกัมพูชา ปราสาทนี้ไม่ใช่แค่หิน แต่คือมงกุฎเพชรที่เป็นสัญลักษณ์สำคัญของชาติเขา การยึดคืนอาจต้องแลกกับการสูญเสียที่มากกว่าปี 2554 และต้องอธิบายให้ครอบครัวทหารที่จะต้องไปรบเข้าใจ อย่างไรก็ตาม รองศาสตราจารย์ดร.ปณิธาน เห็นด้วยว่าหากไทยเปิดห้องบัญชาการรบและยื่นคำขาดไปแล้ว แต่กัมพูชาไม่ถอย ปราสาทตาควายก็คือพื้นที่ที่เราต้องเดินหน้า แต่หากเราเดินหน้าในขณะที่เขาถอย เราจะกลายเป็นผู้รุกราน ทุกอย่างจึงขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของสองพ่อลูกฮุนเซนและฮุนมาเนตในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ว่าจะถอยหรือไม่